เขาบอกว่าสามารถกินได้ 4 คนนะคะ ผมยังไม่เชื่อทีมงานงงเลยแดกได้ไงไม่เฮีย
สามหมื่น
กูยอมจกอ้วกอะ พี่พวกพี่ทำผัวก็ตายนะเป๊ะไหมเนี่ย ตายจริงเนี่ย มาดิครับผมเป๊ะป่ะอยู่กับพี่ผมนะฮะคุณเสกนะฮะก็วันนี้เราโทรสั่งของกินนะครับสองร้านด้วยกันนะฮะถามว่าทำไม EP นี้เป็นของกิน คือเราเนี่ยมองว่าอาหารส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะชอบมีโปรโมชั่นถาดใหญ่แบบเนี้ยชื่อร้าน Urban Steak แค่โซนนี้นะ ราคา 599 บาทนะฮะ ร้านนี้เนี่ยตอนผมโทรไปสั่งเนี่ยเขาบอกว่าเออสามารถกินได้ 4 คนนะคะ ผมยังไม่เชื่อว่ามันเป๊ะป่ะ จริงหรือเปล่า อันนี้นี่เป็นร้านอะไร
อันนี้แปะอ่าแล้วหน้าแปะอ่าแปะมหาชนครับ
เนี่ยตอนซ้อมผมจำได้
ตรง ตรงตรงนี่สนามบินน้ำ
ไอ้ร้านหน้าเนี่ยเขาบอกว่ากินได้กี่คนนะข้อมูลราคาอะไรยังไงบอกไหม
จานนี้น่าจะประมาณสี่ถึงห้าคนกี่คนเก่งๆพันห้า
ราคาราคา ตามองอะไรอ่ะ ตามองอะไร
กูมองสคริปต์ไงสัตว์
อ๋อ
ราคาพันห้ากินได้ห้าคนครับพี่
ราคาพันห้ากินได้ห้าคน
คุณคิดว่าไหวไหมผม ผมว่าคุณ
ผมมาไหวอยู่แล้วแต่คุณไหวไหม
เฮ้ย ผมไหว ผมมาที่ Urban Steak ก่อน ถ้าสมมติผมหมดเนี่ย ไม่เป๊ะแล้ว แต่ถ้าไม่หมดแสดงว่าร้านนี้เป๊ะ งั้นเริ่มจากอันนี้ก่อน
เฮ้ยมึงมึงเขียนให้เขาก่อนเด้มีอะไรบ้างโอ้โหใส่ยับเลย
ฮะ ไม่เอาไม่เอา
มีอะไรบ้างแนะนำด้วยแนะนำด้วย
คุณเลยคุณเลยคุณเลย
อันนี้ครับก็จะมีซี่โครงราดซอสนะครับผมแล้วก็มีเนื้อไก่
อืม อืม
มีเนื้อแล้วก็หมูนะครับ pork chop แล้วก็มีอันนี้เบอร์เกอร์ปลานะครับ แล้วก็มีขนมปังมีเฟรนช์ฟรายใหญ่มากจานนี้
มึงเบอร์ละ
ผมว่าสองคนน่าจะเอ้ยมึงหมดแล้วเหรอเนี่ย
หมดแล้ว
<laughs> มึงไม่รอคุณเลยเหรอ
บอ
งั้นขอขอตัวทานก่อนนะครับผม
โอ้โห ขอตัวไอ้เหี้ย
อื้อหือ
ว่าเข้าช่วงกินแล้วแม่งเงียบว่ะ
ขอขอทานก่อน
ผมว่าหมดนะ
เทียบกับสเต็กจานปกติอันนี้ถือว่าใหญ่ไหม
อืมใหญ่ครับใหญ่
ใหญ่อะ
ร้านก็ไปก็ชิ้นละอันก็ประมาณเกือบร้อยอย่างเงี้ย pork chop เนี่ยโดนประมาณร้อยร้อยยี่สิบอยู่ละแต่เนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยมีปลา มีอะไรโอ้
ผมว่าไม่เป๊ะอ่ะ
กูว่าเป๊ะ
ลองดูลอง
กูว่าเป๊ะ
มึงมึงท้ามากนะ speed มึงอะ
มึงให้กูกินเนื้อชิ้นแรกไงลองกินอื่นก่อนดิ
ไม่เป๊ะอ่ะ เป๊ะป่ะ
ผมว่าผมว่าเป๊ะผมว่าเป๊ะ
เป๊ะคือไม่หมด
เป๊ะไม่น่าหมด
อย่ายอมนะ
มึงบอก
เป๊ะไหมหรืออ้วกไหม
มึงบอกว่าไม่เป๊ะไง
มันก็ครึ่งครึ่งๆตก
มึงเอาของมึงมาวัดก่อนครึ่งครึ่ง
เร็วๆกินไปกินไป
มึงมึงกินไปแล้วนะมึงวัดก่อนดิ
ไม่นะ นักกินเขาห้ามพูด
อ๋อโอเคของกรอบโอเคเนื้อดีหมูดีอยู่
จบจบรายการนี้ทีมงานงงเลย แดกได้ไงไม่เฮีย
มาผิดบ้านแล้ว
พลาดแล้ว
จานนี้กินได้สี่นี่
ไม่จริงสอง
มาดูตัว เหนื่อยเหรอ่ะ
นั่น
เริ่มแน่น
มา มา มา
ไอ้สัตว์เลย
มา มา
อันนี้มึงไม่แดกมา
งง งงกะว่าไม่หมด
คืออันนี้เป็นเป็นพรุ่งนี้มาถ่ายพรุ่งนี้
หมด ผมบอกเลยนะว่าร้านไหนนะฮะ ของเราเนี่ย กินได้สี่คนห้าคน เป๊ะป่ะของเราเนี่ย จัดเต็มให้เลย เฮ้ย กินอยู่ น้องไทยอยู่
เอาไปก่อนเอาไปก่อนลูก
งง โอ้โหอืมอันนี้ไม่อร่อย อันนี้ไม่อร่อย
ขนมปังเนี่ย
ไปใส่อย่ายอมนะเว้ย
แต่คุณไม่ยอมเหรอ
ต้องสู้เว้ย
อื้อหือสู้ตายครับ
คุณเสกนี่เก่ง
ไปกินที่ญี่ปุ่นเจ้าของร้านมองค้อนเลยอะมันร้านบุฟเฟ่ต์ไปถึงวันแรกก็ผมก็จัดบุฟเฟ่ต์ให้เลย อยู่กันประมาณห้าวันนะบุฟเฟ่ต์เกือบทุกวันอะกลับมาน้ำหนักขึ้นคนละห้าโล
กินแบบกินเก่งมากแต่ตอนนี้เริ่มไม่มีแรงละ
ของไม่อร่อย เฮ้ยมึงอย่าท้อมึงอย่าหยุดเอาดิเฮ้ยมึงแรงต้นน่ะมึงอย่าเอื่อยเลย
เดี๋ยวกินนี่ไปใกล้หมดแล้วน่ะ
เป๊ะไหมไอ้สัส
เป๊ะไหมอ่ะ
หัวหยอดเป๊ะไอ้
กินได้กินจริงกินได้นิดเดียวนิดเดียวสู้ดิ
เอาละ
ถ้ารายการออกมาแล้วหมดอ่ะ เท่เลยอ่ะ เท่เลยอ่ะ
กูหมดแล้วนะ อันนี้ได้ไหม อันนี้ไม่ไม่นับแล้วกัน แพ้เป็นนี่
อ่ะยอม ยอมแล้ว
ไม่ไหวแล้วพยายามจะยัดสุดๆแล้วครับ
สรุปเลย ผมบอกเลยว่า เป๊ะนะ
ยอมยัง
โอ้โหตอนแรกจะฝืนคิดว่าหมดนะ ไม่หมดว่ะ มันเหลือแค่เนี้ยอะเดี๋ยวรวมให้เลยเนี่ย เนี่ยเซตเนี่ยคือควรกินสามคนถ้าไซส์ประมาณอ้วนๆหน่อยนะ แต่ถ้าผอมๆเนี่ยสี่คนสรุปเลยก็เป๊ะอยู่ดี อ่ะ มาเมนูที่สองราดหน้ายังไงครับคุณเสก
ร้านแปะมหาชนนะครับผม จานเนี้ยกินกันประมาณห้าหกคนครับ แต่วันนี้เราจะมาดูเราสองคนเนี่ยจะซัดกันหมดไหม
อ่า อ่ะลุย
ไปอื้อหือ
นี่
ในจานนะครับมันจะมีอะไรนะ มีเป่าฮื้อมีกุ้ง
เป่าเฮอ
มีอ่าหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ มีปลาหมึกนะครับผม แต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะดู
กุ้งนี่จะเป็นกุ้งแบบกุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่เลยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัวโอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ กุ้งอย่างเดียวก็ลงแล้วกุ้งอย่างเดียวเนี่ยสามสี่สี่ร้อยแล้วเนี่ยกุ้งตัวใหญ่เพราะซื้อทำกับข้าวกินที่บ้านครับมันจะรู้ราคา
มั่นใจนะ หมดนะ
นะโถให้เขามองตาปิบๆไป เราก็ซัดกันซะ
อร่อย
น้ำราดหน้าค่อนข้างเข้มข้นนะครับ
อื้อหืออันนี้ดี อันนี้ดี
เอาเอา อื้อหือ
อร่อยอ่ะ
กัดปากตัวเอง
รสชาติมัน
ดูทำทำ
มันมันต่าง
เอางี้ถ้าหมดให้เงินเท่าไหร่ดีวะ
ไม่หมด ไม่เอา
อย่าด่า
สามหมื่นอะไรเงี้ยกินหมดไม่เอา
เท่าไหร่นะ
สามหมื่น
กูยอมจกอ้วกอ่ะ
แล้วความช้าป่ะ
ไม่
จะยอมมอบแล้วนะเอาจริงนะถ้าจริงๆไม่ไม่เก่งอ่ะห้าคนก็ไม่หมด
อยู่ที่ไซส์อ่ะ
ใช่ แต่ถ้าอย่างพวกผมนะถ้าไปหิวจะจัดอ่ะห้าคนก็น่าจะพอดีนะ
ถ้าใครชอบราดหน้านะ ต้องมาซื้อเครื่องเคียง ไปตลาดให้แม่ไปตั้งเตาทำร้อนๆกว่าจะเชื่อมเขาเรียกว่าเอาแป้งมาคลุกอะไรเงี้ย ซื้อคุ้มกว่า ซื้อคุ้มกว่า เพราะพันห้าเนี่ยมันเหมือนกับมันคือแบบครอบครัวหนึ่งแล้วแหละ อย่างเงี้ย ถ้าในมุมผมนะ แล้วได้ของดีด้วยพันห้านี่เราพูดขนาดนี้แล้วถ้าใครอยากโฆษณาเราก็ เชิญได้นะครับผม
มึงนี่แต่แต่กูนะ
นะกินจุ้งไปกินจุ้ง
หายใจเข้า
ใกล้แล้ว ใกล้จะราดหน้ามึงแล้ว
ยังยังไม่หมดเลยเหลือตั้งเยอะอืมครับ
ไม่ได้ ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้เลย
มึงอ่ะ เป็นคนยอมคนบ้างก็ได้ไอ้เหี้ยไม่ใช่อาจจะไม่ยอมอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ มีเอียง มีเอียงลืมไปเลยเออเออไม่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 
อื้อหือ
อารมณ์เหมือนสู้อะแล้วพี่พวกพี่ทำผัวก็ตายนะโอ้โหเมียสบาย พี่ก้าวหาผัวใหม่ ถูกป่ะพี่ว้าวบาปอีกนะเป๊ะไหมเนี่ย ตายจริงเนี่ย ดูดิไอ้เหี้ยกะให้ปิดรายการเลยดูเฮ้ยอย่างเงี้ยเลยเอ้ยสู้สู้ก้าวเตรียมหาผัวใหม่เลย
อื้อหือ
อีกนิดเดียว หอยนี่เราชอบไหม
หอยก็อยู่ในจานเงี้ยไม่ชอบ แต่ถ้าไปกับมึงอะชอบ
เอาเอากินไปไม่ต้องพูดแล้ว รู้เยอะอีกแล้วเดี๋ยวพี่ขอภาพแบบว่าพี่เสกแบบยกแล้วก็นี่นะทีนึง
ไอ้ความ
ไม่ได้ภาพได้ภาพได้
รายการแจ็คเนี่ยเหรอ
ได้ภาพไม่ไม่ปั้นเขาให้เขา
หลอกก็หมด
เยอะเยอะเออเออหลอกก็
หลอกก็หมด
นะเต็มที่เลยใกล้แล้ว
อื้อหือ
โอ้โห
อื้อหือ
แน่นมากเลยนี่
นั่นไอ้ก่อนห้าตัวนี่ของกูหมดเลย ไม่มีแบ่งไปสักตัวเลย อื้อหือ
เราเจาะใหม่เราเจาะเจาะ slow อะคนละคำอะเดี๋ยวพี่เหลือแค่นี้แล้วก็แค่นี้พอนะ เอาพี่เตะก่อนดีกว่าพี่เตะเพราะว่าแห้งแล้วมาผมดีกว่า
ไม่ได้โทษทีโทษทีโทษทีครับโทษทีโทษทีครับ
บู
ไอ้สัตว์
หนักแล้ว
อื้อหือ
เสกเอออย่างนั้นแหละ
ได้แล้วไปเข้าโรงพยาบาลแล้ว
โอเค อ่ะ แสดงว่าเป๊ะนะครับ เรากินกันไม่หมดนะนะนะ เราไหวพวกนี้เนาะ
อ่ะไอ้สัตว์ แล้วมึงบอกกูเลย
แกล้งหลอกมันกู
แล้วมึงไงจัดเลย
รู้เยอะ กูออกรายการไอ้สัตว์
มึงรู้มากไอ้เหี้ย
ก็ร้านนี้ก็ถือว่าเป๊ะครับ
แน่นจริง
เป๊ะตรงที่ว่า กินกันสองคนไม่หมด เราลองดูแล้วนะครับปิดรายการหน่อยง่วงมากเลย
ฝากรายการรายการอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรายการเป๊ะ
สุดยอด สุดยอดสุดยอดไอ้สัตว์แดกของเขาจะจะหมดแล้วจำชื่อรายการเขาไม่ได้ มึงท่องเลยสิบรอบบอกคนดูจะได้จำเป๊ะป่ะเป๊ะป่ะ
รายการเป๊ะป่ะรายการเป๊ะป่ะรายการเป๊ะป่ะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม
เออ
ช่องกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนแจ้งเตือนบอกเลยไหม
ก็ดิ่งด้วย แต่ผมก็ไม่อิ่มนะ
มึงไม่บอกเราตะกี้ได้ป้อน
อ่ะไปเอาในรถมาอีกคือเนี่ย
โอ้โหไอ้แจ็คมึงมึงกลับไปบ้านมึงเลยนะ